มาดูอะไรเหรอลูก
อืมอืม
หืม
ทำไมมันตัวลากแบบนี้อ่ะ
ตัวลากอะไรอะคะ
ลาก
อืมอันนี้มันตัวอะไรนี่มันขนมอะไรลูก
สาหร่าย
สาหร่ายเหรอคะ
อืม
อืม
สาหร่ายวงกลมนะ
วันนี้น้องนาวแต่งชุดอะไรวันนี้ค่ะ
คุณหมา
คุณหมอเหรอคะ
แม่ดูงานเก็บแม่คิดมาดไว้ตรงนี้นะเก็บแม่ไว้ตรงนี้
เหรอคะ เหรอคะเป็นคุณหมอคุณหมอรักษาอะไรอะลูก
<laughs>
หืม
ไม่มีอะไร
เอ้าเหรอคะ อร่อยไหมคะ ขนมเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้แม่ฟังสิ
รสชาติเป็นแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
รสชาติเป็นยังไงนะแบบอร่อยอร่อยนี่
เป็นแบบรสชาติสตรอเบอรี่เหมือน เนื้อ
อืมเนื้อเหรอ เคยกินเหรอ
มันไม่ใช่เนื้อ
มันเหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนสตรอเบอรี่
เหมือนสตรอเบอรี่อะคะ หนูชอบเหรอลูก อืมอันนี้มีขายที่ไหนนะลูก
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนน้องนาวเหรอคะ
มีง่ายไง ร้าน
ไหนล่ะอ๋อมันบังใช่ไหมโรงเรียนน้องนาวมันบังไว้นะ
ใช่
อืม โอเค
มีสาหร่ายด้วย
สาหร่ายด้วย
นี่ไง
แม่หนูก็ชอบ
โยเกิร์ตแล้วก็ช้อน
โยเกิร์ต ช้อนเหรอคะเอ้ยมันหล่นพื้นแล้วหนูกินไหม ไม่
มันมีเชื้อโรค
มันมีเชื้อโรค มันมีเชื้อโรคใช่ไหมแล้วทำไมคนเราถึงต้องได้ใส่แมสล่ะลูก ทำไมไปไหนมาไหนถึงต้องได้ใส่แมสล่ะ
มันมีเชื้อโรคแต่ว่าตอนออกมาของเราโรงเรียนแล้วถอดแมสเลย
ทำไมล่ะ มันต้องใส่ตลอดนะลูก เอ้ามันต้องใส่ตลอดนะถ้าไปที่ชุมชนมันก็ต้องใส่แมสเพราะว่ามันมีอะไรนะ
โควิด
โควิดเหรอคะเออแต่ถ้าเกิดว่าเด็กกินอะไรแล้วเด็กไม่ล้างมือเด็กจะเป็นยังไงนะ
อยากจะปวดท้อง
นะคะ อืม
ถ้าไม่ล้างมือจะกินขนมเลยตอนนอนตื่นขึ้นมาก็อยากปวดท้อง
เหรอคะ อืมเพราะฉะนั้นต้องล้างมือทุกครั้งถูกไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ตอนที่ปวดท้องแล้วก็อย่าเวียนหัวเวียนหัวก็เลยอ้วกอะ
อืม เป็นไรอะลูก
<laughs>
โอเค วันนี้น้องนาวก็รีวิวการกินขนม นะคะ
ผมจะไปกินขนมก่อน
บ๊ายบายค่ะ
นกนก
หือ
เมื่อกี้นั่นไง
อืม
สองตัว
อืม
มันก็โดดขึ้นไปบนแตงโม
อืม แบบนั้นนะลูก โอเคค่ะ บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนลูก
นกตายสองตัวเหมือนนกสองตัวเลย
ค่ะ